สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ เช่นเดิมนะคะ FC ก็คอมเมนต์เข้ามาหลายคนเนาะว่าอยากจะได้สูตรหลักหน่วย คนนู้นก็คอมเมนต์เข้ามา คนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามา สูตรหลักหน่วยก็จะปล่อยให้ ถ้าใครอยากจะได้สูตรหลักหน่วย จะปล่อยให้ แต่ว่าสูตรหลักหน่วยไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วจะถูกเป๊ะๆนะ บางครั้งมันก็ตายย้อนหลักหน่วยก็หลายเทื่อเลยเด้อ <laughs> ก็แต่ก่อนก็เหมือนกันนะ ได้เลขหวยมานี่ สมมุติว่าท้ายมันไม่มี 6 นี่ ท้ายไม่มี 6 ไม่ต้องกลับ ว้าย บ่กลับผัด บานนี้มันออกมามันเป็นตัวกลับ <laughs> คือว่าตอนที่ท้ายเรามันพลิกอะนะ มันก็มี แบบนี้ก็มี เราอย่าคิดว่าอะไรมันก็มีหลุดทุกอย่าง อะไรมันก็มี มันไม่แน่นอนของพวกนี้ จะเราคิดว่า 100% ก็ยังไม่ 100% เพราะฉะนั้นย่าหนิงไม่ได้เคยพูด 100% มีแต่ 80% เพราะว่าเราต้องเอา 20% เผื่อในการผิดพลาดด้วย แล้ว FC ก็อยากจะได้สูตร ได้สูตร เอาได้สูตรก็ให้ ไม่ได้หวงเลย แต่เวลาก็ขอฝากว่าสูตรเอาไปแล้ว อย่าไปเข้าใจว่าสูตรจะเป๊ะๆ แล้วทำให้ตัวเองลืมที่จะกลับ ไม่อย่างนั้นไม่ได้ สูตรนี้คือ หนึ่ง เราจะประหยัดทุน คือสมมุติว่าเราจะมันมาท้ายไม่มี 6 เราก็จะกลับไว้สักครึ่ง คือเราจะซื้อเป็นเป๊ะๆตัวที่ตรง แล้วเรามันมีไม่มีท้ายเราก็ต้องไม่กลับไม่ได้ แล้วต้องกลับไว้ กลับไว้สักครึ่ง มันก็จะประหยัดทุนลงมาอีก อย่างเราซื้อเท่าตัวนี่ มันก็มันจะหมดทุนเยอะ ลงทุนไป 1,000 นี่ มันจะประหยัดทุนลงมาก็จะเหลือ ก็จะลงทุนไปเป็น 600 ประหยัดทุน 400 แล้วก็มาโป๊ะใส่ตัวที่เราแน่ใจ คือตัวที่มีท้าย ตัวที่มีท้ายแล้วก็เน้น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 ตัวนั้น แล้วก็จะกันตัวที่ไม่มีท้าย ไม่ใช่ว่า อุ้ยไม่มีท้ายนะ ไม่เอา ไม่ได้นะ ไม่ได้ค่ะ ค่ะ ท้ายนี้คือหลักหน่วย คือท้าย 6 หลักหน่วย หลักหน่วยคือเป็นของบนนะคะ เป็นของบนเน้นอีก คือเป็นของบน แล้วฉะนั้นนะคะ เราก็จะมาทำกันให้ดูนะคะ ปุ๊บ อ้าว เรามาดูนะคะ มาดูวิธีทำ สมมุติว่าเราจะให้ดูครั้งก่อน เอาให้ทวนดูครั้งก่อนเนาะ ให้ทวนดูครั้งก่อน คือครั้งก่อนมันก็จะเป็น 395 แล้ว 395 นี้ เราจะเอา 7 เอาตัว 7 มาบวก 7 นี้จะเอามาบวกกับหน่วยนี้ เราก็จะเอามาบวกกับหน่วยนี้7บวก5ก็ได้12เราก็ใส่2ลงไป แล้วก็7บวก2เป็น9ใส่9ลงไป7บวก9เป็น16ใส่6ลงไป6บวก7เป็น13ก็ใส่3ลงไป3บวก7ได้ ก็ใส่0ลงไป1 2 3 4 5 6เราจะคำนวณ6ตัว เราจะพอแค่6ตัวนี่คือสูตร ท้ายหลักหน่วย เราจะคำนวณได้แบบนี้ ถ้าสมมุติว่า ท้ายไม่มีหรือว่าเราจะเอาหลักสิบแล้วเห็นไหม เวลาออกมา มันก็จะมาเป๊ะเลย603บางครั้งก็จะเรียงให้แต่บางครั้งก็จะเราก็มีหลัก ของเรามาคือ หลักของเรามา ก็คืองวดตะกี้นี้มันก็จะมี เดี๋ยว งวดตะกี้นี้มันก็จะเป็น ไอ้นี้ก่อนเดี๋ยว มันก็จะเป็น ไอ้60
603
603 603
คำนวณง่ายๆงวดตะกี้เนาะ603ก็จะบวก7เสมอ
ใช่ ใช่บวก7ลงมาทุกรอบเลย บวก7ลงมาเสมอเลยทีนี้เราได้หลักสิบเนาะย่าไปเอาหลักสิบมาเนาะก็เอา10มาใส่เนาะ หลักสิบคือหลักศูนย์ ก็เอามาใส่
คือได้ศูนย์มาเนาะงวดไอ้395เนาะที่มันออกไปเนาะก็เราก็เอามาบวก7
ใช่ ใช่ ใช่แล้วจะมาบวก7ทุกตัว จะมาบวกทุกตัวท้ายมันออกมานี่เราก็จะเอา แล้วเราก็จะเอา3งวดนี้เราก็จะเอา7มาบวก3เหมือนเดิม7มาบวก3ก็จะได้0 0บวก7ก็จะได้7 7บวก7ก็เป็น14ได้4 4บวก7ก็เป็น11ได้1 1บวก7ก็เป็น8 8บวก7ก็เป็น เท่าไหร่
15
15ได้5เราจะนับแค่6ตัว นี่คือสูตรงวดมีนา
งวด16มีนา
16มีนา
บวก7เสมอ
บวก7เสมอ นี่คือสูตรบนเฉพาะบน จะบวกลงมาเสมอถ้าเป็นบางปีนะ เป็นบางปีถ้าปีไหนเข้าก็จะรัวๆสังเกตดู1ปีที่เข้าคืออะไรคือดวงเราด้วยนะ อยู่ที่ดวงด้วย
อยู่ที่ดวงด้วย
ใช่อยู่ที่ดวงด้วยถ้าดวงย่าหนิงก็เคยทำมา20กว่าปีก็เคยทำมาปีไหนดวงไม่เข้าโอ้ยก็ฉุยไปเฉียดมา ก็ไม่เข้าคือมันจะเข้า3งวดแล้วก็พลิกเข้างวด1 2งวดแล้วก็พลิกหรือว่า5งวด1งวดพลิกหรือว่าพลิกซ้อนๆ3งวดคือปีนั้นคือดวงเราด้วยถ้าปีไหนดวงเราเฮงอย่างปีนี้ ย่าหนิงดวงเฮง 4 งวดแล้ว
สี่งวดแล้ว
ตั้งแต่ 79 คือตั้งแต่เดือนมกรา มกราวันที่ 16 79 แล้วก็มา 63 63 แล้วก็มา 95 แล้วก็มา 03 แต่ว่างวดที่ 395 อันนี้ได้ 3 ตัว 3 ตัว แล้วก็มา 603 ก็ได้ 3 ตัว อันนอกนั้นได้ 2 ตัว แล้วนี่คือเป็นดวงของปีนี้ มันอยู่ที่ดวง ก็หนึ่ง ได้หวยแล้ว เราทำคำนวณเสร็จแล้ว ก็ประกอบกับความฝัน ฝันนี่ก็โอ้โห ถ้าเราฝันได้สิ่งได้ของอะไร ดังฝันอย่างคืนนั้น เราก็สังเกตตัวเราฝัน ถ้าเราซื้อแล้วเราฝัน ก็เอามาประกอบกันอีก เราก็ซื้อได้เยอะ มันก็อยู่กับการฝัน อยู่กับการดวงของคนด้วย ถ้าคนดวงดีคือว่านั่นแหละเนาะ ซื้อมีกลับก็ยังถืกน่ะนะ
<laughs>
ขนาดเคยนะ เคยซื้อไม่กลับเลย เป๊ะออกมา นี่แหละเขาถึงว่าแล้วอยู่ที่ดวง เพราะว่าการเสี่ยงโชคมันก็คือเป็นดวงด้วย ไม่ใช่ว่าเราคำนวณแล้วมันจะถูกเสมอไป สั้นเขาก็รวยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะ
มันก็สิรวยเป็นเศรษฐีเบิดแล้ว คำนวณเอาเต็ก คำนวณเอาเต็กเนาะ นะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยว่าอย่าลืมว่าถึงคำนวณก็อย่าลืมกลับแน่เด้อ อย่าลืมว่ามันมีพลิกนะคะ ค่ะ พลิก นะคะ เอาแค่นี้นะคะ แล้วคลิปหน้า คลิปต่อไปพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันอีกเรื่องหนึ่ง มีเรื่องคุยอีกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ